วันพฤหัสบดีที่ 29 กุมภาพันธ์ 2024 หัวข้อ ไม่มีวันสายเกินไป ข้อพระคัมภีร์ ยอห์นบทที่ 11 ข้อ 20 ข้อ 25-26 กล่าวว่า ครั้นมาธารู้ข่าวว่าพระเยซูกำลังเสด็จมา เธอก็ออกไปต้อนรับพระองค์ พระเยซูตรัสกับเธอว่า เราเป็นเหตุให้คนทั้งปวงเป็นขึ้นและมีชีวิต ผู้ที่วางใจในเรานั้นถึงแม้ว่าเขาตายแล้วก็จะยังมีชีวิตอีก และทุกคนที่มีชีวิตและวางใจในเราจะไม่ตายเลย เจ้าเชื่ออย่างนี้ไหม มาธาออกมาหาพระเยซูอย่างรวดเร็ว ก่อนที่พระองค์ทรงเสด็จมาถึงเรือน เพราะอะไร ฟังดูเหมือนว่าเธอหวังว่าพระองค์จะทรงทำให้น้องชายของเธอเป็นขึ้นมาจากความตาย ไม่เช่นนั้น เธอจะหมายความว่าอย่างไร เมื่อเธอพูดว่าถึงแม้เดี๋ยวนี้ข้าพระองค์ก็ทราบว่าสิ่งใดๆที่พระองค์จะทูลขอจากพระเจ้า พระเจ้าจะทรงโปรดประทานแก่พระองค์ พระเยซูทรงสัญญาว่าน้องชายของเจ้าจะฟื้นขึ้นมาอีก แต่มาธายังคงไม่ชัดเจน พระเยซูหมายถึงการเป็นขึ้นมาโดยทั่วไปในตอนสิ้นโลกหรือเปล่า หรือเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วกว่านั้น พระเยซูทรงยืนยันถึงความหวังสูงสุดของเธอ พระองค์ทรงตรัสว่าเราเป็นเหตุให้คนทั้งปวงเป็นขึ้นและมีชีวิต การเป็นขึ้นมาไม่ใช่เป็นเพียงเหตุการณ์ในอนาคตที่ห่างไกล พระเยซูผู้ทรงยืนอยู่ที่นั่นหน้าต่อหน้ากับมารทาคือการเป็นขึ้นมาในเวลานี้ พระองค์คือพระบุตรของพระเจ้าและฤทธานุภาพทั้งสิ้น ซึ่งรวมถึงฤทธานุภาพเรื่องชีวิตก็อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ และสิ่งนั้นยังคงเป็นจริงกับพวกเราในปัจจุบันอยู่ใช่ไหม พระเยซูคือการเป็นขึ้นมาของเราด้วยเช่นกัน ในเวลานี้พระองค์คือพระบุตรของพระเจ้า พระผู้ช่วยให้รอดที่ทรงถูกตรึงและทรงเป็นขึ้นมา ผู้สามารถตอบสนองความต้องการทั้งสิ้นของเรา นั่นหมายความว่า ไม่มีวันสายเกินไป ที่จะทูลขอความช่วยเหลือจากพระองค์ และได้รับความช่วยเหลือนั้น ถ้าสิ่งที่เรากำลังขออยู่นั้นเป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้า ไม่มีวันสายเกินไป ที่จะทูลขอความช่วยเหลือสำหรับความป่วยไข้ ความเจ็บปวด การเสียชีวิต ไม่มีวันสายเกินไป ที่จะทูลขอให้พระองค์ทรงรักษาภาวะยุ่งเหยิงที่อันตรายถึงตาย ซึ่งเราสร้างให้กับตัวเราเอง เช่น ครอบครัวที่แตกสลาย ชีวิตสมรสที่พังทลาย การงานที่ไม่มั่นคง หรือการเสพติดต่างๆ เราอธิษฐาน ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์คือการเป็นขึ้นมาของข้าพระองค์ ขอทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์เป็นขึ้นมาจากสถานการณ์ที่อันตรายถึงตายที่ข้าพระองค์จมปลักอยู่ในเวลานี้ด้วยเถิด อาเมน